สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ห้องเรียนออนไลน์ เรียนภาษาไทยกับครูแพรวา จะพานักเรียนไปเรียนรู้หลักภาษาเรื่องคำที่มีตัวการันต์ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับความหมายของตัวการันต์กันก่อนนะคะ ตัวการันต์คือพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ข้างบน นักเรียนสังเกตเครื่องหมายนี้นะคะ ตัวนี้เราจะเรียกว่าไม้ทัณฑฆาต และเวลาอ่านเราจะไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น ซึ่งตัวการันต์อาจอยู่กลางคำหรือท้ายคำก็ได้ เอ๊ะ แล้วนักเรียนเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมต้องมีคำที่มีตัวการันต์อยู่ในภาษาไทยด้วย เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะคะ เหตุที่ต้องมีตัวการันต์ในภาษาไทยนั้น เพื่อต้องการรักษารูปศัพท์เดิมของคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาบาลี และภาษาสันสกฤต เนื่องจากคำเหล่านี้ออกเสียงยาก เมื่อเติมตัวการันต์จะทำให้ออกเสียงได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ความหมายของคำที่มีตัวการันต์ไปเรียบร้อยแล้ว ในสไลด์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของคำที่มีตัวการันต์กันค่ะ โดยในสไลด์นี้นักเรียนจะต้องอ่านตามและสังเกตคำไปพร้อมกันกับคุณครูแพรวาด้วยนะคะ ตัวการันต์อยู่ท้ายคำ ตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะตัวเดียว เช่น สัตว์ อ่านว่า สัตว์ มนุษย์ อ่านว่า มนุษย์ รถยนต์ อ่านว่า รถยนต์ สัมภาษณ์ อ่านว่า สัมภาษณ์ ลักษณะต่อไปนะคะ ตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะทั้งสองตัว คำแรกค่ะ อ่านไปพร้อมกันนะคะ การ อ่านว่า การ ลัก อ่านว่า ลัก ปัญหาชาว อ่านว่า ปัญหาชาว ประชาราษฎร์ อ่านว่า ประชาราษฎร์ ลักษณะต่อไปนะคะ ตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะและสระ นักเรียนสังเกตดูและอย่าลืมอ่านออกเสียงตามคุณครูแพรวาด้วยนะคะ คำแรกค่ะ มหาหิง อ่านว่า มหาหิง เผ่าพันธุ์ อ่านว่า เผ่าพันธุ์ อิทธิฤทธิ์ อ่านว่า อิทธิฤทธิ์ และคำสุดท้ายค่ะ เปรมปรี อ่านว่า เปรมปรี เรามาดูคำที่มีตัวการันต์อยู่กลางคำบ้างนะคะ ว่าจะมีคำศัพท์คำไหนบ้าง นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะ คำแรกค่ะ ช็อก อ่านว่า ช็อก สาร อ่านว่า สาร แครอท อ่านว่า แครอท และคำสุดท้ายค่ะ คอนเสิร์ต อ่านว่า คอนเสิร์ต หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ความหมายและลักษณะของคำที่มีตัวการันต์ไปเรียบร้อยแล้ว เรามาฝึกอ่านคำที่มีตัวการันต์ไปพร้อมกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านตามคุณครูแพรวากันด้วยนะคะ คำแรกค่ะ อุโมงค์ ซีเมนต์ คีย์ อาจารย์ มหัศจรรย์ ซื่อสัตย์ สวดมนต์ ดาวเคราะห์ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ โทรศัพท์ มโนรา ธงไตรรงค์ สตางค์ รถยนต์ สัปดาห์ ลูกศิษย์ ไดโนเสาร์ เลขศูนย์ สงกรานต์ สร้างสรรค์ อย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ไปดูที่สไลด์ต่อไปค่ะ กฎเกณฑ์ อุทาหรณ์ ประดิษฐ์ วงศ์ตระกูล วันเสาร์ ธานินทร์ พระอินทร์ ไม้จันทน์ สายสิญจน์ อัปลักษณ์ กายสิทธิ์ แบบฟอร์ม สำริด รามเกียรติ์ ศักดิ์สิทธิ์ การ์ตูน บริสุทธิ์ แผ่นฟิล์ม ต้นปาล์ม ฟาร์มนม สตรอเบอรี่ ฝึกอ่านประโยคที่มีตัวการันต์ นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูแพรวานะคะ พระอินทร์มีกายสีเขียวและมีตาทิพย์ หนุมานเป็นตัวละครสำคัญในเรื่องรามเกียรติ์ คุณตามักเดินเล่นในตอนเช้าเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงเป็นผู้คิดประดิษฐ์อักษรไทย คุณครูแพรวาจะสรุปเรื่องคำที่มีตัวการันต์ให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีสังเกต 1. คำที่มีตัวการันต์จะมีไม้ทัณฑฆาตกำกับนั่นเองค่ะ เครื่องหมายนี้เรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะ เด็กๆจำให้ดีนะคะ 2. ตัวการันต์จะไม่ออกเสียง และ 3. ตัวการันต์มีหลายลักษณะ มีทั้งแบบพยัญชนะตัวเดียว พยัญชนะสองตัว และพยัญชนะและสระ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถย้อนคลิปวิดีโอกลับไปดูทบทวนเพื่อความเข้าใจได้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องคำที่มีตัวการันต์ไปเรียบร้อยแล้ว คุณครูแพรวามีแบบทดสอบให้นักเรียนได้ทดสอบความรู้ของตนเองนะคะ ว่าวันนี้เรียนจบแล้วเข้าใจในเรื่องที่เรียนหรือเปล่านะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ข้อใดคือไม้ทัณฑฆาต ข้อใดคือไม้ทัณฑฆาต ตอบได้ไหมคะ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ ให้เวลานักเรียนคิดค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เฉลยเลยค่ะ ข้อนี้ ข้อใดคือไม้ทัณฑฆาต ข้อคำตอบของข้อนี้ก็คือข้อ งองูนั่นเองนะคะ นี่คือไม้ทัณฑฆาตค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ พ่อชอบปลูกต้น จุดจุดจุด จงเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง คำศัพท์นี้เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ พ่อชอบปลูกต้นปาล์มครูแพรวาใบ้ให้ก็ได้ แต่ปาล์มไหนล่ะคะ ที่เป็นปาล์มที่ถูกต้อง หรือไม่มีข้อถูกต้องเลย ให้เวลานักเรียนคิดค่ะ ตอบข้อไหนคะ ข้อนี้ เฉลยนะคะ ข้อคำตอบของข้อนี้ก็คือ ข้อคอควายนั่นเองค่ะ ต้นปาล์มเขียนแบบนี้นะคะ ถึงจะถูกต้องค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ข้อนี้ยากนิดนึงนะคะ นักเรียนต้องสังเกตให้ดีนะ อ่านโจทย์ไปพร้อมกันค่ะ คำในข้อใดมีตัวการันต์เหมือนกันทั้งสองคำ ต้องเหมือนกันทั้งสองคำด้วยนะคะกอไก่ วันศุกร์ วันอาทิตย์นึกออกไหมเอ่ย วันศุกร์อะไรการันนะ วันอาทิตย์อะไรการัน จดไว้เลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อขอไข่ เหตุการณ์ สร้างสรรค์ การันเหมือนกันไหมนะ หรือข้อคอควาย พระสงฆ์ วันเสาร์ หรือจะเป็นข้ององู ซื่อสัตย์ อาจารย์ ข้อไหนที่มีตัวการันต์เหมือนกันทั้งสองคำ ให้เวลานักเรียนคิดค่ะ สำหรับข้อที่ 3 นะคะ เฉลยข้อนี้ก็คือข้ององูนั่นเองค่ะ คำว่าซื่อสัตย์และคำว่าอาจารย์มีตัวพยัญชนะยอยักษ์เป็นตัวการันต์ทั้งคู่ค่ะ ไปดูที่ข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ คำในข้อใดมีตัวการันต์แตกต่างจากข้ออื่น กอไก่ วันเสาร์ ขอไข่ การ์ตูน คอควาย เจดีย์ หรือจะเป็นงองู ฟาร์มนม ให้เวลานักเรียนคิดนะคะ ข้อนี้ไม่ยากเลยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายนั่นเองนะคะ เพราะว่าคำว่าเจดีย์นั้นมีตัวพยัญชนะยอเป็นตัวการันต์ ส่วนข้ออื่นๆจะเป็นตัวพยัญชนะรอเรือเป็นตัวการันต์ทั้งหมดเลยนะคะ เราไปต่อกันที่ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่ 5 มาแล้วค่ะ ไตรรงค์ จุดจุดจุด จงเติมตัวการันต์ให้ถูกต้อง นักเรียนคิดว่าตัวไหนคะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององู ให้นักเรียนคิดค่ะ ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เฉลยนะคะ คำว่าไตรรงค์ต้องเป็นตัวคอควายการันต์นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครได้คะแนนเท่าไหร่ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกคุณครูแพรวากันด้วยนะคะ ก่อนจะจบบทเรียนในวันนี้ คุณครูขอฝากการบ้านประจำวันไว้ 2 ชิ้นนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่มีชื่อว่าคำที่มีตัวการันต์ 2 ใบนี้นะคะ ที่คุณครูแพรวาได้ขึ้นเอาไว้ให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนคะ บอกกันทุกครั้ง เวลาทำใบงาน เด็กๆตั้งใจเขียนนะคะลูก ทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญต้องเขียนให้ถูกต้องด้วยค่ะ หากนักเรียนไม่รู้คำไหนเขียนไม่ได้ หนูสามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้นะคะ หรือสามารถเปิดไปที่หนังสือเรียนภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ก็ได้ค่ะ หรือถ้าอยากให้รวดเร็วทันใจนะคะ ก็สามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งการบ้านในช่องทาง Google Classroom ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูแพรวาต้องขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ